เรียนท่านที่เคารพเรียนพิสัยทุกท่านครับผมพลตรีดรอรนุชาติบุญนาวันนี้เป็นวันอังคารที่สองมกราคม2567ครับภัยในเทศกาลปีใหม่ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องท่านก็คงผ่านตาสถิติความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินซึ่งเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากตามระสา,าเทศกาลของไทยซึ่งทุกครั้งที่มีเทศกาลใหญ่ ก็จะมีการสูญเสียนับไม่ถ้วนพร้อมกันนั้นก็มีการก่อความเดือดร้อนลำคาญมากมายแม้แต่การยิงปืนขึ้นฟ้ากระสุนก็ตกลงมาถูกผู้คนบาดเจ็บก็ปรากฏข่าวออกมาแล้วซึ่งผมก็ได้เตือนภายในเทศกาลปีใหม่ไว้แล้วเมื่อสองวันนี้อย่างไรก็ตามครับในปีส5 6 7เรียกว่าเป็นปีงูใหญ่เราจะเจอกับภัยพิบัติ มากมายทีเดียวครับและส่วนใหญ่ก็เป็นภัยจากมนุษย์นอกจากนี้ก็มีภัยธรรมชาติประกอบด้วยซึ่งในเรื่องต่างๆเหล่านี้ผมไม่เห็นสื่อไทยทั้งหลายได้นำมาเสนออย่างเป็นเรื่องเป็นราวกลับไปเล่นแต่ข่าวไร้สาระข่าวมโนสาเรตีหัวหมาด่าแม่เจ็กแม้แต่เรื่องกรณีชมพู่ สารท่านก็กรุณาตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าผู้ใดเป็นผู้ที่มีความผิดแต่ก็ยังมาพูดกันซ้ำซ้ำซ,ซากซากทุกวี่ทุกวันจนหน้าละอาผู้คนก็ถูกดึงเข้าไปในปลักคโคลนแห่งความรุ่มหลงโม่เมาไร้สาระไม่เกิดประโยชน์อะไรต่อตอนเองเลยผมอยากจะเตือนอย่างนี้นะครับภัยที่จะเกิดขึ้นในปี2 5 6 7นี้มีมากมายทีเดียวครับ ทั้งเกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วก็ในประเทศของเราก็มีการแตกต่างไปจากประเทศอื่นเพราะอย่างน้อยสุดท่านคงทราบดีแล้วว่ารัฐบาลไทยนั้นมันมีความสามารถเพียงใดมีความซื่อสัตย์ขนาดไหนและมีความตั้งใจที่จะบริหารประเทศด้วยความถูกต้องชอบธรรมหรือไม่ท่านคงทราบดีแล้วกรณีการละเว้นการบังคับใช้กฎหมาย อย่างหน้าด้านดานเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าระบบยุติธรรมไทยนั้นไม่สามารถเชื่อถือได้ผู้ที่ถูกตัดสินจำคุกแล้วก็ยังมีเล่ห์เหลี่ยมต่างๆนานาหลบหลีกการต้องโทษซึ่งเรื่องเนี้อย่านึกว่าเฉพาะคนไทยนะฮะที่รู้นักลงทุนทั่วโลกเขาก็รู้ครับและในประเทศที่กฎหมายไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถประกัน ความถูกต้องได้ก็จะไม่มีใครเขาต้องการมาลงทุนในประเทศเหล่านี้ซึ่งต่อไปวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศไทยก็จะรุนแรงมากขึ้นพร้อมๆกับนโยบายที่ช่อฉนต่างๆที่ทยอยออกมาเป็นลำดับหลายคนที่มีปัญญาก็คงมองเห็นภาพแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำหนดเป็นนโยบายในการบริหารประเทศนั้นเต็ไมไปด้วยความช่อฉนและมีข้อกังขาอยู่ตลอดเวลาครับ เอาละครับผมขออนุญาตนำข้อมูลจากการศึกษาของสถาบันต่างๆมาสรุปให้ฟังนะครับท่านจะได้เห็นว่าภัยในปี2 0 1 7นั้นมันมีหนักหนาขนาดไหนครับอันดับแรกผมขอนำแผนภาพนี้มาซึ่งเป็นการนำเสนอภัยใหญ่ๆโดยแยกออกเป็นประเภทต่างๆตามราศีดังภาพนี้นะครับ ในภาพท่านก็เห็นว่ามีอยู่3ามสีใหญ่ๆสีเขียวสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีน้ำตาลเข้มท่านดูสีเขียวก่อนนะครับเขาทำการศึกษาภาพรวมของความเสี่ยงหรือภพพัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในปี2อ6 7ในทางด้านซ้ายของภาพในประเทศสหรัฐอเมริกามันมีปัญหาเรื่องการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะครบกระเทือนต่อประเทศพันธมิตรของเขาอย่างชัดเจนนอกจากนี้ปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกก็ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานในการผลิตสินค้าทางอุตสาหกรรมมากมายหลายประการในกรณีนี้ท่านคงเห็นแล้วนะครับเกิดสึนามิขึ้นมาเมื่อวานนี้เองที่ประเทศญี่ปุ่นเสียหายมากมายครับ สึนามิเป็นภัยธรรมชาติแต่นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นปัญหาเนื่องมาจากส่วนหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศของโลกซึ่งเรื่องนี้ก็กระทบต่อประเทศไทยโดยตรงในอีกหลายประการครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับความไม่น่าเชื่อถือของสถาบันทางการเมืองนี่ก็คือภาพสีเขียวที่สรุปมาเป็นปัญหากว้าง ต่อมาภาพสีน้ำตาลเข้มก็เน้นในเรื่องเกิดเกิดสงครามซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งในโลกอย่างรุนแรงอย่างน้อยที่สุดท่านคงทราบดีกรณีที่ยูเครนกรณีที่อิสราเอลเข้าโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในชุดมอนกาซซาและเป็นแรงกระตุน้นให้กบฏฮูตีออกมาทำการเบียดเบียนเรือสินค้าทั้งหลายเพื่อกดดันอิสราเอล แล้วก็จะกระทบกับประเทศไทยโดยตรงโดยพ้อยยิ่งเรื่องค่าขนส่งสินค้าและความไร้เสถียรภาพพางการค้าก็จะมีสูงขึ้นนอกจากนี้การที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็มุ่งที่จะก่อกวนยึดครองประเทศไต้หวันอยู่ตลอดเวลาก็จะส่งผลให้เกิดความตึงเครียดทางด้านการเมืองอย่างรุนแรงต่อไปครับส่วนในภาพนี้ สีน้ำตาลอ่อนก็เริ่มต้นจากประเทศจีนซึ่งมีภาวะเศรษฐกิจตกต่ำโดยรัฐบาลยังไม่สามารถจะควบคุมได้อัตราอา,อา,อาสังหาริมทรัพย์ที่ผลิตขึ้นอย่างมากมายเกินความต้องการก็เป็นแหล่งดึงเงินทองทั้งหลายของจีนให้จมอยู่ในการลงทุนพวกนี้และก็จะส่งผลกระทบต่อ gdp ของจีนโดยตรง นอกจากนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใหม่อุ้มหรือช่วยเหลือผลผลิตทางการเกษตรของรัฐบาลสหรัฐมันกระทบต่อตลาดที่เป็นตลาดเสรีและยังทําให้ประเทศต่างๆซึ่งส่งพืชพันธุ์นยาหารออกไปค้าขายนั้นได้รับผลกระทบในเรื่องการกําหนดราคาไปด้วยและก็ทําให้อัตรา ดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันก็จะดึงสภาวะการค้าของโลกให้ทุตต่ำลงไปอีกในภาพนี้เป็นการสรุปรวมของอีกสถาบันหนึ่งนะครับได้กำหนดให้เห็นว่าประเทศใดๆบ้างในโลกนี้ที่มีปัญหาโดยกำหนดความรุนแรงมากหรือน้อยตามรหสีที่ปรากฏในภาพสีเข้ม ก็จะไปประเทศที่มีปัญหาความรุนแรงมากมายจากแผนที่นี้ท่านคงสังเกตเห็นใช่ไหมครับเริ่มต้นที่ประเทศไทยของเราก่อนเราอยู่ติดก,กับประเทศพมา่าซึ่งมีความขัดแย้งทางการเมืองอย่างรุนแรงมีการสู้รบระหว่างรัฐบาลทหารพมา่ากับชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆซึ่งทางนี้ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยเนื่องจากว่ามีพรมแดนติดก,กันถ้าหากต่ำลงไปหน่อยดูที่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ก็จะมีปัญหาเรื่องกระบฏแบ่งแยกดินแดนคล้ายๆกับที่ประเทศพมา่าข้ามาถึงทางอินเดียก็มีภาพเรื่องเกี่ยวกับการก่อการร้ายกลุ่มต่างๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในขณะน,นี้นอกจากนี้เลยไปที่ประเทศอิหร่านก็แสดงท่าทีแข็งก้าวมาโดยตลอดในการเผชิญหน้ากับัรอเมิกาและอิสราเอล ทางด้านตะวันตกของอิหร่านก็คือเยเมนซึ่งผมได้นำเสนอการโจมตีเรือสินค้าต่างๆของพวกฮูตีซึ่งเป็นกลุ่มที่ยึดพื้นที่จำนวนมากได้ในเยเมนในปัจจุบันนี้นำเสนอไปแล้วเมื่อ3-4วันก่อนนะครับถัดกัมาที่แอฟริกามีปัญหามากมายทั้งในมาลีทั้งในชาร์จและประเทศอื่นๆตังที่เห็นในภาพนี้ว่า แอฟริกาเป็นทวีปที่มีความขัดแย้งสูงสุดในโลกเนื่องจากรัฐบาลก็ไร้เสถียรภาพมีการปล้นค่าแย่งชิงกันไปการทุจริตช่อลาดบางหลวงเต็มไปหมดในทวีปแอฟริกาเหนือขึ้นมาก็คือคือดินแดนแถบอิสเาเลแล้วก็การต่อสู้ในยูเครนจากการลุกลานของรัสเซีย ไม้สหรอเมริกาก็ยังมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเรื่องเกี่ยวกับการขยายอิทธิพลของกรงการอาชญาจกรรมทั้งหลายโดยพะยิ่งในอเมริกากลางและอเมริกาใต้ต,ตอนเหนือแม้สำหรับประเทศไทยในการศึกษาจากสถาบันระดับโลกกำหนดให้อัตราความเสี่ยงของไทยอยู่ในระดับ6จาก10ลลำดับ ถือว่าเป็นอันตราความเสี่ยงภัยพิบัติในระดับปานกลางค่อนข้างสูงแต่อย่างไรก็ตามครับเราไม่สามารถวางใจได้เลยเพราะว่าความซื่อสัตย์ของรัฐบาลยังเป็นสิ่งที่จะต้องใคร่ควรวญพิจารณากันให้ดีผมนำภาพรวมมาให้เห็นว่าเราจะบ้ายบ้าข่าวไอ้ลุงพลกันนักเลยครับไร้สาระศาลท่านตัดสินไปแล้วก็จบไปแล้ว ส่วนเรื่องไอเด็กนท์นมาหลอกลวงนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของพวกอวิชชาทั้งหลายที่ไปหลงเชื่อกันผู้ที่ไม่หลงเชื่อคนเหล่านั้นก็จะรอดตัวไปแต่อย่างไรก็ตามครับปัญหาวิกฤตทางด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีนี้มันมีมากมายก่ายกองจากการศึกษาค้นคว้าผลลัพธ์ของสถาบันต่างๆที่มีชื่อเสียงในโลกนี้ ผมได้นำมาสรุปรวบรวมมาเป็นภัยพิบัติที่เราต้องเผชิญแน่นอนในปีสวัริเเป็นจำนวน11ปัจจัยด้วยกันหรือ11กรณีที่เราจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมการ,รเผชิญภัยของแต่ละท่านผมได้ทำภาพการแยกแยะประเด็นวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในปีนี้มาให้ท่านดูได้ อย่างสะดวกดังในภาพนี้นะครับประกอบด้วยภัยจากปัญหาเศรษฐกิจนี่ก็อยู่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและทุกท่านก็คงจะเห็นชัดด้วยตัวเองอยู่แล้วว่าอัตราเงินเฟอ้ออัตราการส่งออกซึ่งจะมีปัญหาเรื่องราคาขนส่งขึ้นราคาค่าระวางแพงขึ้นเนื่องจากปัญหาในทะเลดำการใช้กำลังในพื้นที่ต่าง ก็จะส่งผลกระทบไปทั่วโลกข้อที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศภูมิอากาศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกประเทศในโลกอย่านึกว่าเฉพาะแต่ประเทศใหญ่ๆแม้ประเทศของเราการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมันก็ทําให้การเคลื่อนย้ายของสัตว์ทะเลสัตว์น้ําเปลี่ยนทิศทางไปเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ําซึ่งอาจจะยังผล ให้กิจการประมงของไทยนั้นได้รับผลกระทบโดยตรงส่วนกรณีของเอลนิโยและลานิยาก็มีผลต่อการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งพืชไร่พืชสวนและยังมีเรื่องอื่นอีกมากมายข้อ3ปัญหาอาจากรรมและการก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์ยิ่งโลกมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นทางด้านเทคโนโลยีการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์และการใช้ระบบ ธนาคารอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นปัญหานี้ก็จะทวีตามไปด้วยข้อ4ผลร้ายจากการพัฒนาเทคโนโลยีซึ่งมันจะส่งผลกระทบให้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมและสะภาพความเป็นอยู่ของผู้คนอย่างไรก็ตามเนี่ยผลเสียก็มีอย่างมากมายความสั่นคลอนทางการเมืองเกิดขึ้นทั่วโลกในประเทศไทยของเราเนี่ก็รับเต็มๆนะครับส่วนข้อที่6ก็คือการเปลี่ยนแปลง การเกิดโรคระบาดสูงขึ้นเพราะว่าปัจจัยในการเกิดโรคระบาดนั้นอะ่ะมันก็มีเงื่อนไขประการหนึ่งก็จากภาวะโรคร้อนจากภาวะการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คนและการพัฒนาสายพันธุ์ของเชื้อโรคแต่ละชนิดต่างที่ทุกท่านก็คงทราบแล้วว่าโควิด1 9ที่ระบาดในประเทศไทยมากว่า5ปีแล้วนั้นปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนสายพันธุ์มาเป็นสายพันธุ์ XBB ซึ่งปีความร้ายแรงในการที่จะติดโรคจากคนสู่คนได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะมีการพัฒนาวัคซีนใหม่ๆทันหรือไม่เนื่องจากวัคซีนสมัยแรกนั้นไม่สามารถจะใช้กับโควิดสายพันธุ์ใหม่นี้ได้นี่ก็คือปัญหาจากโรคระบาดซึ่งเราสัมผัสกันอยู่ทุกคนอยู่แล้วข้อ7ก็คือความเหลื่อมล้ำทางสังคมการพัฒนาไม่ทัถึง ไนแ,แต่และภาคส่วนข้อ 8. ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์การก่อสงครามความรุนแรงเช่นจีน,จนก็จะพยายามไปยึดครองหมู่เกาะสเปรลี่พาราเซลรัสเซียลุกรานยูเครนอิสตาเลททากรงกวาดล้างกลุ่มก่อกอาร้ายฮามาสในสนวนกาซาและก็มีแนวโน้มว่าจะเข้าโจมตีเลบานอนรวมทั้งเขตเวสต์แบงด์ด้วยเป็นต้นข้อ9คือภยัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งก็เห็นได้ชัด เมื่อสองวันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเกิดทั้งแผ่นดินไหวและซึนามิอย่างรุนแรงกระจายไปในหลายจังหวัดทั่วประเทศและข้อ10ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งข้อสุดท้ายความตกต่ำทางด้านคุณธรรมจริยธรรมอันเนื่องมาจากประชากรโลกนั้นส่วนใหญ่ไม่มีศาสนาเลยจึงไม่มีหลักยึดเหนี่ยวอย่า่อแต่ทั่วโลกเลยครับเราดูแต่ประเทศไทยก็จะเห็นว่าคนไทยจานวนมาก ไม่มีศาสนาจึงสามารถกระทำสิ่งต,งต่างๆได้ตามกิเลสโดยที่ไม่มีความยับยั้งชั่งใจเพราะว่าไม่มีความรู้เรื่องกรรมวิบากไม่รู้เรื่องชาตินี้ชาติหน้าใน11ประการที่นํามาเสนอนี้มีรายละเอียดมากมายครับซึ่งผมจะนําไปชี้แจงในห้องเรียนออนไลน์วิชาการกําหนดแก้ไขวิชาการ วิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันรุ่นที่2ซึ่งเปิดหลักสูตรทุกวันอาทิตย์สำหรับปีนี้เราจะเริ่มกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องสภาวะที่จะต้องเผชิญจากภัยประเภทต่างๆโดยมีรายละเอียดมากกว่านี้ตลอด4ชั่วโมงเต็มหรับท่านที่สนใจต้องการรับฟังข้อมูลโดยละเอียดก็กูนาแจ้งมาได้หรือมีทนั้นก็สอบถามที่ คุณสิริพรซึ่งเป็นเลขานุการโครงการก็จะให้รายละเอียดท่านอย่างชัดเจนครับวิชาการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองและก็จะมีการเปิดการสอนต่อไปอีกเนื่องจากว่าเป็นเรื่องสำคัญและวิชานี้ไม่มีการสอนในสถาบันใดในประเทศไทยเนื้อหาก็ทำการสังเคราะห์ขึ้นอย่างเป็นปัจจุบันไม่ใช่นำข้อมูล เก่าๆมานำเสนอเนื่องจากว่าช่องทาง YouTube นั้นผมมีเวลาจำกัดไม่สามารถจะนำเสนอละเอียดได้แต่ว่าเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่่งยิ่งภัยทั้ง11ประกาศนี้จึองอยากจะมาเตือนให้เพื่อนๆกาลยานวิทย์ทั้งหลายได้กรุณาจะหนักไว้นะครับอย่าเสียเวลาไปกับข่าวชมพู่ข่าวเด็กอาหรือไอ้กายแก้วนั่นมันเป็นเรื่องไร้สาระ เรื่องขยะไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับชีวิตเราแต่การเตรียมการเพื่อเผชิญภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนั้นมันมีความสำคัญสูงกว่าเยอะครับใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เรามีเวลาจำกัดเราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งซึ่งสื่อมันเอามาปั่นเพื่อย่วกิเลสของผู้คนให้อยากรู้เข้าไปติดตามมันจะได้เงินได้ทองก็เพียงเท่านั้นเองครับอย่าหลงกลสื่อไทย อย่าเชื่อมั่นในคณะใดๆเราต้องทำการตัดสินใจทำการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยตนเองแล้วก็จะตกจะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านั้นผมพลตรีดรอนุชาติบุญน้าขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ